โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะอยู่กับผม uke-uke กับพี่ขวัญ KNcrazy ใน Minecraft LuckyBlock Weekly ซึ่งสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์สุดท้ายของปีนี้แล้วนะครับผม
กกรู
ซึ่งนะครับ Lucky Block ในวันนี้เป็น Lucky Block Fall นั่นเองนะครับ ซึ่งน่าจะไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับผมไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ นี่ข้างหลังก็จะเป็นแบบคนตกตึกอะ <laughs> Fall แปลว่าร่วงหล่นไง
โอ้ ฉันว่าน่าจะกระโดดลงมากกว่าแล้วเนี่ย <laughs>
กระโดดลงอะไรหงายท้องลงมาเห็นไหมน่ะ
อ๋อ
นั่นแหละนะครับผมซึ่งคลิปแรกเนี่ยก็ให้เป็นพี่ขวัญมาก่อนละกันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมีแขกรับเชิญคนอื่นมาแน่นอนนะครับผมแล้วก็จะมีคลิปพิเศษส่งท้ายปีด้วยนะครับก็รอดูกันได้เลยนะฮะ
คลิปอะไรเนี่ย
ไม่บอกนะฮะโอเคมาเรามาลุยกันเลยดีกว่านะครับไป
อ้าว ทำไมกล่องหน้าตาแปลก
เธอลองวางก่อน
<chuckles> จริงเหรอ
ลองวาง
กล่องมันบั๊กเนี่ยอ๋อ
นะวางแล้วไม่บาร์ถู
อ๋อเปิดแล้วอุ้ย
ได้ธนูกากากอะครับ
ได้ธนูอุ้ยอุ้ยว้าว
ซึ่งผมก็ไม่ได้ผมมาได้ Lucky Potion อุ้ย
ว้าว
Hero Potion ว่ะ
ไอ้ ไอ้
อะไรเหรอ
เอาลูกธนูไปกินโอ้โหมันยิงแรงมากอะเดี๋ยวเขาตายเลยอ่ะ
ไม่สนใจ <laughs> ไม่สนโอ้ยเคนตายแล้วเหรองั้นปิดโอเค
โอ้แย่มาก ตอนเขาอยู่ก็ไม่ปิดหรอกโอ้ยโอ้ยโอ้ยเพชร
อะไรอ่ะ ดินว่ะ เฮ้ยฟ้ามืด
อุ้ย ตึงตึง
อ้า my god ไม่นะไม่นะไม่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 ป้า
อังกอร์
<laughs> ไวอ่ะ
เอ้ ย
คีเอ็นแตกหนึ่ง
อังกอร์
โอ้
ยังไม่แตก
โอ้
อุ้ยได้เสื้อมาทุกคนไดมอนด์
อุ้ยได้กล่องอีกกล่องหนึ่ง
ชุดเกราะเพชร
เฮ้ยเธอลองดูดีๆในนี้อ้าวเธอไม่ได้กล่องเขาแล้วของเขาเป็นกล่องเธอคลิกขวาดีอันนั้นอะ
อ่ะ ไม่เอา
ลองดู
ลองดูอะไรรู้แล้วว่าคลิกขวาแล้วจะเกิดอะไรขึ้นอุ้ย
อุ้ย อุ้ย
อุ้ย
อย่างเราก็ได้เอเวอร์อันหนึ่งหรอวะ
แค่หมอเราอันเดียวเอง ว้าย ตายไวมากแม่
เฮ้ยมันอยู่ข้างบนน่ะ
คือแบบว่า มันมาหาหนูแล้วหนูก็ตายไวมากแม่
โอเคได้ละ วายอะไรวะเนี่ย
ว้า
อ้า
<laughs>
KNR
ทำไมดวงเขาไม่ดีเลยอ่ะ
เฮ้ยเราอาจจะชนะเพราะว่าเอเวอร์อันเดียวอันนี้ก็ได้นะ
ไม่นะ ไม่นะบ้าเหรอเขาได้ทองมา15
<laughs>
อันแล้ว
อ้าว ตอนไหนวะ
<laughs> โอ๊ยเขาจะเปิดเธออะระเบิดเฉย
ทำไมขอโทษได้ปะ จริงปะ
ว้าย
ว้าว Block of Emerald
โชคดีมากเลยอ่ะตายเลยอ่ะเห็นไหม
อุ้ยน่ายิ้ม น่ารักไม่เชียว
อุ้ย
น่ารักหรือน่าหลอน
อย่าไว้ใจนะ
ไม่มีอะไรน่าหลอนกว่าพี่ขวัญหรอกว้า
อ๋อ โอ้ยเขาโดนระเบิดอีกแล้วว่าตุ้มตามดีจังเลยอ่ะทุกคนเอา lucky block นี้ไปเล่นดีกว่า
อะไรเหรอเล่นอะไรเหรอ
มันตุ้มตามดีจังเลยอ่ะ
อ้า
<laughs>
ไปเล่นอะไรเหรอเกเอ็น
เธอ TP มาเธอ TP มาอันเนี้ยเขานับเป็น1เพชรได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้
เนี่ยมันเป็นเพชรอ่ะมันเป็นอุปกรณ์เพชรอ่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้ ว้าว
ว้ายเขาได้บ๊อบเธอปิดบ๊อบให้หน่อย
เออ
เอ
เรียบร้อยแล้วปิดเราปิดบล็อกให้แล้ว
อไม่ต้องปิดแล้วบ๊อบตาย
เราปิดบล็อกให้แล้ว แต่มันมาบอกว่า KKC blow up by Bob บ่าเขาเป็นคนระเบิดนะ
ขอบคุณนะ ไม่รู้สิ วะ
เออ
เราวิ่งมาทำไมเนี่ย
เฮ้ย มีทองเมื่อกี้เขาเห็นทอง drop
ใช่เหรอมั่วเออแต่มันสุ่ม drop อะเวลามันระเบิดปุ๊บอะ
ใช่มันจะมีของ drop อยู่หนึ่งอันหนึ่งอันถ้วน
เอ้ยจริงว่ะบล็อกทองแต่ว่าเป็นแค่แร่เฮ้ยทุกคนพี่ได้ยา Lucky Potion Hero Potion
และอันใหญ่นี่มีของ drop ไหมไม่มี
ไม่มีอุ๊ยโอเคจ๋าหันมาดูข้างหลังสิ
เอ้
แล้วคุณจะตะลึงตึงโป๊ะตึงโป๊ะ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 ตึงตึง
ย เออ
<laughs> ระเบิดอีกแล้ว
อะไรวะเบิดบ่อยมาก
เออใช่
ถูกใจ KN อ่ะ KN ก๊อปแน่นอนอ่ะ
ใช่ถูกใจ KN อ้าระเบิดอีกแล้วอุ้ยได้บอกเพชรวู้วู้
เฮ้ย เฮ้ยอยู่ก็มีบล็อกเพชรมาจากฟ้าอยู่ก็มีบล็อกเพชรลอยมาจากฟ้าว้า
วู้ วู้อย่า อย่า อย่ามันของเขาเอาคืนมา
ว
เอาของเขามา
อยู่ก็มีบล็อกเพชรลอยมาจากฟ้าดีจังเลยอ่ะ
โอ้ ทุกคนโคตรโชคดีเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว้าย
เฮ้ยได้ดาบ ว้าว
เป๊ะ อ๋อ
เฮ้ย
อุ้ยได้เบสล็อก
bedrock
เฮ้ย
<laughs>
สิ่ง อะไรหรอ
เมื่อกี้เขาโยนขวดนี้แล้วเขาได้เพชรอ่ะ
อ๋อเหรอเขายังไม่ได้โยน
อุ้ย ได้ดาบอุ้ยเนี่ยเอ้ย
เฮ้ยเซ็งว่ะ เฮ้ยทำไมเคนดวงดีจังอ่ะ
โอ้ ย ได้เพชรอีกแล้วมาอีกมาเรื่อยๆเลย
โอ้ยไอ้กระต่ายบ้าไอ้กระต่ายบ้าไปนะไปเลยนะไปเลยนะ
มาเรื่อยๆเลย โอ้ยหมดแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยโหดเกิน โอเคนักล่า นักล่ากระต่าย
เธอมีกระต่ายกัดจุด
ระเบิด ระเบิด
เอออะไรอะอะไรอะอะไรอะไม่เห็นมีเลย
อะไรอ่ะ ก็ไม่เห็นมีอะไร
Your bucket came through
ว้า
eat potato คืออะไรวะ
ผมโดนระเบิดกระเด็นไปไกลมากครับ
ฮึบโอ้ยเตียงเพียบ อ๋อ
โอ้ยโดนระเบิดอีกโอ้ยผมได้ block of iron
เอามาจากไหน
ว้าวว้าวมันก็เขาระเบิดแล้วมันก็ drop ลงมาน่ะ block of iron
เมื่อกี้เขาระเบิด
บ้าของเขา
เมื่อกี้เขาระเบิดเหมือนกัน
ของเขา ก็มันกระโดด
รู้เลย
drop ลงมาตรงหน้าเขาเลยอ่ะเธอต้องไปดูอีกที่หนึ่งของเธอตรงนี้มันของเขา
ใช่เปล่า
ใช่
ของเขาอันใหญ่ไม่มีหรอก
เธอต้องไปดูอีกที่หนึ่ง
เฮ้ย ไม่ได้แอบพี่ล็อกเฮ้ยเขาเหลืออีก34กล่องทำไมKNมันดวงดีจังวะ
เหลือ36กล่อง
โอ้
ว้ายอุ้ยตกใจถ้าได้ระเบิดนี่โอเคต้องเครียดแน่เลย
เฮ้ยอีกแล้ว เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยว้าย
เออ เอ
<laughs>
อ
ระเบิดของจริง
ไม่คิดเองมันได้แต่ของดิ
monster ของจริง
เขาได้แต่ของอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
อุ้ย เอ้าเขาได้ monster ปิดก่อนอุ้ยนอช
เอ้ย
เมื่อกี้นอชนะเธอรู้จักปะว้าย
ใคร
เธอได้เป็นนักโทษ นักโทษซอมบี้บิ๊กบึ้ม
โกงเลยว่าใคร เฮ้ยอุ้ยแมงมุม
<laughs> อุ้ยอะไรอ่ะ แมงมุมซ้อน
ขนมชั้น วะ
อุ้ยเขาเจอ monster อีกแล้วอ่ะ
โอ้ยทำไมเขาอยู่แต่หน้าจอปิดเนี่ย
<laughs>
มี โอ้ยเคนไข่พี่สีขาว
จริงเหรอเขาขอโทษ
เขาเลยจะดูเลยว่ามันได้อะไรบ้างโอ้โคตรแย่เลย
ตายเลยเหรอ โอ้ขอโทษมันระเบิดพอดีอ่ะ
เออ อ่ะแล้วไม่มีอะไร drop มันด้วยนะ
เขาก็น่าจะไม่มีอะไรดับมั้งมันเป็นระเบิดใหญ่ๆ
เขาระเบิดเล็กแต่ไม่
เออไม่ดับ
drop
เอ้าทั้งนั้นอ่ะ
โคตรเซ็งอ่ะ
งั้นเราต้องเปิดไกลๆกันหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวจะระเบิดกันโอ้ย
เธอ drop ได้แมงมุมมานะ
<laughs>
เขาเห็นนะ
ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ
<laughs> แมงมุมชักกระเดี่ยวอยู่ตรงนั้นอ่ะ
เขาก็เห็นอยู่
เดี๋ยว เรามาดูดิ
เออ มันตายไปแล้ว
<laughs> โอ้ยได้มาก็โอ้
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ โอ้ เฮ้ย ได้เพชรอีกแล้วเละทุกคนน่ะ
เฮ้ย
ไม่ได้อยากจะอวดแต่ขออวดก่อนเฮ้ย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  เราจะไปถึงโอ้ยทำไมต้องมาแกล้งเขาอ่ะโอเคแย่มาก
<laughs> แมว เฮ้ยเลย12กล่องอ่ะยังสู้เคนไม่ได้เลยอ่ะเฮ้ยจะแพ้เหรอ
แมว วู้ฮู้
ไม่นะวิได้ดาบมา
วู้ฮู้
ลัคกี้ดาบลัคกี้
หุยเพชรทองต้องมาอีกแล้วแหละ
โอ้ยหมา โอ้ย
เอ้ยถูกหวยได้เลยอ่ะงวดเนี้ยบอกเลย
เฮ้ย
ดวงมันมาโอ้ย burning
อะไรอ่ะทำไมเคนเขาดูดีจังเลยอ่ะ
burning
ไม่นะ
อุ้ยมาอีกแล้วน่ะสุ่มโชคสุ่มโชคทุกคนสุ่มโชคเพชร
ไม่นะ <laughs> เพชรกองใหญ่อ่ะ
<laughs>
โอ้
โอ้ยเพชรก้อนเบ้อเร่อเลยโอ้ยระเบิดอีกแล้วได้ดิน
เออเลยสี่กองอ่ะ
ได้ดินนะครับผมบอกเลย
เอาอะไรไปสู้เนี่ย
<laughs> 4กล่องเหรอเขายังเหลือ13กล่อง
<laughs>
โอ้ย แต่รอบนี้เขาไม่ตายว่ะ
เฮ้ยทำไมเขียนไม่ตายวะ
เฮ้ยเขาได้ดาบ
เออ เฮ้ยไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
อุ้ย เฮ้ย
ใช้ดาบอะไรหรอ
เออ อุ้ยเบคอนตกใจคิดว่าเพชรเห็นสีฟ้าๆโอ้ยเธอได้
เออ เฮ้ย
creeper
<laughs> ทำไมเธอเห็นนะ
<laughs> เขาทีพีมาเธอพอดี <laughs> แล้วว่า creeper
เออ
<laughs>
หมดคลิปหมด
ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย
หมดแล้วไม่เหลืออะไรเลย
ฉันยังไม่หม ด ฉันยังไม่หมดเออ เฮ้ยอะไรอะ
ทราย ไม่ใช่บล็อกทรายเหมือนบล็อกดวงจันทร์อะ
ใส่ บล็อกไอ้นั่นแน่บล็อกของ
ใกล้ทรายแหละ
DN
เฮ้ยผมมีไพ่ตายอยู่ผมมีไพ่ตายอยู่ผมขอเก็บก่อนนะ
หมดแล้วอ่ะ
ผมมีไพ่ตายอยู่รอสักครู่นะ
ให้ตาของคุณคืออะไรหรอ
ผมยังไม่ ได้ปลาผมจะลองดูว่าเผื่อมันจะได้ของอะไรดีๆมันจะมีไหมเนี่ย
อ๋อ
สักหน่อยนะ
คุณไม่ได้ขวดแบบฉันน่ะขวดแบบฉันมันเป็นขวดสีแดงๆ
ไอ้ขวดอย่างนี้ไม่ได้เหรอ
อันนั้นมันขวดธรรมดาขวดธรรมดามันไม่น่าจะได้น่าจะเป็นแค่ potion
ไม่ได้จริงด้วยวิ
<laughs>
มาผมพร้อมแล้วผมทิ้งของก่อน
ผมใส่ไว้แล้ว
ผมทิ้งของก่อนนะ ผมมีแค่นี้แหละครับคุณ ผมไม่มีอะไรจะสู้ทั้งนั้นแหละครับ
คุณก็มาดูของผมดิ
ผมมี
<laughs>
21 คะแนนครับผม โอ้โห แล้วผมจะเอาชุดอะไรไปสู้วะเนี่ย
เออใช่คุณไม่มีอะไรเลยเหรอ
ไม่ใช่ชุดไอรอนอ่ะ ใช่เอาชุดไอรอนมาใส่
ก็ต้องชุดไอรอนนั่นแหละ
เฮ้ยอเนจอนาถใจว่ะ part เนี้ย
<laughs> อุ้ยแต่ไม่มีแอปเปิลเลยนะ
อเนจอนาถใจว่ะทอเทชีวิตว่ะ
<chuckles> พร้อมแล้วนะ
สาม ถ้าพร้อมใช่ไหม3 2 1มา
พร้อมกินยาก่อน มาค่ะ หุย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 ยิงไม่โดน
เอ้ย
หุยยิงไม่โดน หุยยิงไม่โดน
เอ้ย
หุยยิงไม่โดน
เอ้ย
หุย โอ้ยยิงไม่โดนอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ้ย เอ้ย
ของเขาแรงของเขาแรง ของเขาแรงโอ้ย
เอ้ย
เฮ้ยลูกธนูเขาโหดอ่ะ
เอ้ย เอ้ย
ลูกธนูเขาโหดอ่ะทุกคนเราจะต้องเฮ้ยเฮ้ยเราจะต้องเผด็จศึกเราจะต้องเผด็จศึกเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยมองไม่เห็นมึน
เออ เออ เอ อ เขาโดนด้วยเขาก็โดน
มึนมึนมึนอยู่ไหนเนี่ย
คินอยู่ไหนอ่ะอุ้ยหายแล้ว
มองไม่เห็นเหมือนกันเฮ้ยหายแล้วเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเราจะแพ้เขาได้ไหมเนี่ยทำไมเขาจะดูโหดจังอ่ะนี่แน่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 ตายแล้วโอเคโอเคต้องตายเดี๋ยวนี้ปัดแล้วด้าโอ๊ยตีไม่โดนตีไม่โดนตีไม่โดนปัดแล้วด้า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  นี่แน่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 โอ้ยลูกธนูเขาโหดเกิน
เป่านิ่งเป่านิ่ง
โดนขังโดนขังอีกแล้ว
เป่านิ่งเป่านิ่งเป่านิ่ง
โดนขังอีกแล้ว <laughs> นี่แน่นี่แน่โอ้ย ยิงจังเลยคุณเนี่ยแหมถ้าดูสุ่มนี่ยิงจังเลยนะ
โอ๊ย รู้ที่รู้หมดรู้ที่รู้หมด
เออสมน้ำหน้าลูกธนูหมดแล้ว
รู้ที่รู้หมด
นี่แน่ยิงโดนไปหนึ่งนัด เอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน
หนีแป๊ ไป
หนีไปไหนทำไมมันวิ่ง
ไม่นะ
เขาถึกจังอ่ะ
ไม่นะ
นี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่มันควรตายได้แล้วแต่ไม่ตายสักที เฮ้ยเป็นการสู้ที่ดุเดือดมากขอกินก่อน
นี่ นี่เลย นี่
ว้ายว้ายว้ายเลือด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 
อี
นี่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 
เฮ้ยทำไมหัวตีรัวจังเลยอ่ะ
อ๋อให้ผมเท่าไหร่ผมให้กลับเท่านั้นนะครับนี่แน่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  ให้ผมเท่าไหร่ผมให้กลับเท่านั้นนะครับนี่แน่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 เฮ้ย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 เลือดเริ่มลดแล้วอ้าวทำไมชุดโอเคยังไม่แตกสักทีอะแค่ชุด
เฮ้ย เกมสแต็ก เกม
iron เนี่ยฮัลโหลยาจะโหดกว่าเขาเหรอไม่ไม่ เฮ้ย โอเคไม่ควรแพ้ทุกคนทำไมยาโหดกว่าอีกเหรอ
ยาน่าจะหมดแล้ว
เกิน
เดี๋ยวกำลังหมดละเฮ้ยชนะแบบเสี้ยววิอ่ะยากำลังจะหมดอ่ะ
เกินไปอ่ะ
เฮ้ยยังไม่หมดว่ะ
แล้วไม่เจ็บเลยเหรอ
ยัง
เนี่ยยังไม่เจ็บเลยอะเธอโหดกว่า ยาเธอมันน่าจะได้บวก damage attack ใช่ไหมแต่ของเขามันแค่บวกแบบ
เลย3 นาที หมดเฉย
บวกชุดเกราะอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหดเกินอ่ะสู้เขาไม่ได้หรอทุกคน ตอนแรกคิดว่าจะแบบชนะใสๆขาดลอยแล้วสิ
อุ้ยขนาดชุดไอรอนยังไม่แตกอ่ะคิดดูดิทุกคน
ก็ใช่ไงก็เลยงงๆนี่ไงว่าทำไมฉันตีชุด iron เธอก็ยังไม่แตกอ่ะแต่ชุดเพชรแตกอ่ะทุกคนดูความสองมาตรฐานนี้คืออะไรกันครับเนี่ย
โอเคครับผมยังไงก็ชอบกดไลค์ก็แชร์กด
เฮ้ย
subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้เราก็เสมอกันอีกแล้วนะก็คือ Lucky Block เนี้ยก็ถือว่าโอเคเลยนะไม่ได้ดีแล้วก็ไม่ได้แย่เกินไปนะครับผมก็กลางๆนะก็สนุกดีอ่ะ
ใช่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 
นะยังไงก็ชอบกดไลค์ก็แชร์กด subscribe ด้วยละกันนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะเพราะว่าช่วงนี้มันไม่ค่อยแจ้งเตือนนะฮะแล้วก็ช่วงส่งท้ายปีเนี่ยมันก็จะเริ่มตั้งแต่วันพฤหัสนะครับผมพี่จะลง Lucky Block คลิปนะแต่วันพฤหัสเป็นต้นไปน่าจะเป็นวันที่เท่าไหร่วะ24ป่ะใช่ไหม น่าจะ24 24 25 26 27 28 29 30 30เลยนะครับผมถึงวันที่30แล้ววันที่31อ่ะจะมีคลิปพิเศษครับผมก็ถึงสิ้นปีเลยไงเป็นไงสุดยอดเปล่า
อืมใช่ ว้าว luckyblock ปิดท้าย
อาทิตย์นี้คือบอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็ม ไม่วันสุดท้ายไม่ได้เป็น
อือหือ
Lucky Block บอกแค่นั้นแหละ
อือหือ
แต่ว่าเป็นคลิปพิเศษนะฮะที่อยากจะให้น้องๆนะฮะวันนี้ลากันไปก่อนแล้วผมไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เออ